วันนี้ที่รอคอย แพท ณปภา เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าสุดอบอุ่น วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่นายอัครกิตติ์หรือเบนซ์เรซซิ่งถูกปล่อยตัวจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง กรุงเทพมหานครเมื่อเวลา 19:30 น.ที่ผ่านมา โดยมีนางสาวสุพรเพ็ญมารดาไปรอรับ ซึ่งเบนซ์เรซซิ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้เป็นวันที่รอคอยมาตลอด จะกลับไปเจอน้องเรซซิ่งที่บ้าน ใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัว และรับประทานอาหารฝีมือคุณแม่ล่าสุดเมื่อเวลา 20:25 น.แพท ณปภา อดีตภรรยาเบนซ์เรซซิ่ง ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่น โดยเขียนแคปชั่นใส่อีโมจิรูปหัวใจหนึ่งดวง ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นภาพนี้ทำเอาหลายคนเห็นแล้วถึงกับน้ำตาซึม ด้านนับน้องสาวของแพท ณปภาได้โพสต์คลิปโมเมนต์พ่อกับลูก และระบุแคปชั่นว่าน้ำตาฉันไหลแบบบอกไม่ถูก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ